สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเวทินชาติกุลครับและนี่คือ Talk to Way ครับ ผมมีเรื่องรบกวนท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่ามีท่านผู้ชมท่านใดนะครับ สามารถที่จะติดต่อ กับคุณเกรนเดวี่ได้ไหมครับตอนนี้ คุณเกรนเดวี่ก็คือ อดีตเอกอัครราชทูตอเมริกา ประจำประเทศไทยครับช่วย รบกวนนะครับ เอา เรื่องที่ผมจะบอกเนี่ยไปกระซิบบอกคุณเกรนเดวี่นิดนึง ว่าคุณเกรนเดวี่ครับเนี่ยนะครับ นี่คือสารรูป ของ คนที่ หรือของเยาวชนที่ คุณเคย เชิญเข้าไป กินชีสเค้ก รับประทานน้ำชา ร่วมกัน ที่สถานทูตอเมริกา ถึง2 ครั้ง นี่ ขณะนี้เนี่ย เขา มี สารรูปแบบนี้แล้วครับถ้า คุณคิดว่าเขายัง มี อะไรอยู่อะไรนี่ผมก็ไม่รู้หมายถึงอะไรเหมือนกันนะครับแต่ผมก็คิดว่าการที่คุณ เชิญเขาไปกินชีสเค้กถึง2 ครั้ง เขาก็คงจะต้องมีอะไร เพราะอย่างผมเนี่ยนะครับ คงไม่มีวันละครับที่คุณจะเชิญผมไปกินชีสเค้กครับคุณเกรนเดวี่ แต่ตอนนี้เนี่ยคนที่คุณเชิญไปกินเนี่ย มาถึงขนาดนี้แล้วครับผมเป็นห่วงครับ ไม่รู้ว่า อาการเขาจะหนักหนาขึ้นกว่านี้อีกหรือไม่ รบกวนหน่อยครับ ไปแจ้งเขานิดหนึ่งครับ ครับท่านผู้ชมครับคงจำกันได้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวมาจากคุณโทนี่คาตาลุกซี่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เปิดเผยชื่อเสียงเรียงนามออกมาแล้วนะครับว่าชื่อคุณไบรอันเป็น คนอเมริกันเป็นอดีตนาวิกโยธินนะครับตอนนี้หัวจิตหัวใจจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์รักแผ่นดินไทยรักประเทศไทย ไม่ใช่รัก เพราะว่า มีความรู้สึกว่า ถูกปลูกฝังมาอย่างที่มีการกล่าวอ้างกันว่าเป็นการโฆษณาชวนเชื่อแต่เป็นการรัก เป็นการ เคารพจากสิ่งซึ่งตัวเองได้เห็นได้มีประสบการณ์จากฐานะของคนซึ่งไม่ได้เกิดไม่ได้โตในสังคมไทยในวัฒนธรรมไทยโทนี่คาตาลุกซี่เคยสร้างประเด็นทำให้สถานทูตอเมริกานั่งไม่ติดเพราะเอารูปของนายเพนกวินที่ไปถ่ายคู่กับทูตอเมริกาคือเกลนเดวี่มาเปิดเผยตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมผมเลยต้องถามนะครับฝากข่าวไปถึงคุณเกลนเดวี่นิดหนึ่งครับว่าตอนนี้เนี่ยนายพฤกษ์ชีวรัตน์นี่นะครับ คุณเกลนเดวี่ครับดูสภาพนี้นะครับอ้าวนี่ให้เห็นนะครับวันที่17 ธันวาคมเนี่ยนี่ครับแต่งชุด ไทยทำตัวเป็นเมแบบอย่างที่เห็นในรูปนะครับผมก็บรรยายไม่ถูกนะครับวันนั้นเนี่ยมีการเข้าเรียกผู้ต้องหา2 คนเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหามีนายจตุพรแซ่อึง เนี่ยจตุพรแซ่อึงและก็มี เขาเรียกว่านพสิทธิ์ ซึ่งคนนี้ก็คนที่เป็นประเด็นเรื่องอายุ16ปีนั่นแหละฮะจตุพรแซ่อึงก็แต่งชุดไทยไปทำนองว่าจะล้อเลียนอะไรแบบนั้นนะฮะเพนกวินก็เลยแต่งชุดไทยไปด้วยอย่างที่ท่านเห็นนะครับแดงๆเนี่ยชุดแดงๆเนี่ยนะฮะก็ดูแรกๆก็ครั้งแรกสองครั้งมันก็ดูไม่อะไรนะครับดูก็ขำๆ เพราะมันไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วครับก่อนหน้านี้มีวันที่10ธันวาวันรัฐธรรมนูญ เพนกวินไปแต่งเป็นป้าคนหนึ่งผมดูแล้วเนี่ยดูจากรูปเนี่ย เทียบกันยังไงเนี่ยถามว่าเพนกวินแต่งเป็นใครผมก็ต้องบอกว่าแต่งเป็นคุณแม่คุณธนาธรครับแต่งเป็นคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจฮะแต่น้องเขาบอกว่าออกมาบอกว่าแต่งเป็นเจ๊เกียว ผมก็ไม่รู้ครับแต่งเป็นใครแต่ถ้าให้ผมบอกว่าแต่งเป็นใครผมก็ต้องบอกว่าเป็นคุณสมพรครับ เนี่ยครับนี่คือการแต่งครั้งแรก แล้วก็มาแต่งอีกตอนที่ไป ประท้วงที่มีเด็กถูกเรียกไปรับข้อกล่าวหาในคดีมาตรา 112 แล้วในวันที่ 20 วันเลือกตั้งอบจ.ที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ไปแต่งชุดประท้วงอีกเขาเรียกว่าชุด crop top อันนี้เจตนาที่จะละลาบละล้วงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างชัดเจน เพราะแต่งกันแล้วก็ไปที่ห้างพารากอนแล้วก็ไปยืนเย้ยวๆกันอยู่หน้า ร้านของพระองค์เจ้าสิริวัณวรีที่ห้างพารากอนอันนี้คงจะต้องโดนไม่อีก ดอกหนึ่งก็คงต้องหลายดอกเลยครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม คือดูสภาพดูอาการแล้วตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยต้องบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า ไอ้เรื่องม็อบฝ่อม็อบเหี่ยวหดหมดสภาพเนี่ย อันนั้นก็เรื่องหนึ่งเราพูดไปแล้ว ส่วนหนึ่งที่ ต้อง คำนึงถึงต้องอย่าลืมนะครับว่าการใช้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นได้โดยม็อบไม่จำเป็นต้องเยอะครับ ถามว่าม็อบนี้หยุดไหมไม่หยุดหรอกครับดูท่าทางอาการของคุณเพนกวินคุณรุ้งคุณอานนท์คุณทราย ที่ออกมาแสดงแล้วก็ชัดเจนว่าคงจะไม่หยุดแต่จะเคลื่อนไหวกันได้ขนาดไหนนั้นถนัดถนีแค่ไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่คงไม่หยุด การไม่หยุดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันมีข้อมูลที่น่าสนใจครับเพราะวันที่22ธันวาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมี น้องแหวนนะครับ ณัฐธิดามีวังปลาแหวนพยาบาลแดงใต้ดินเนี่ย ไปรับทราบข้อกล่าวหาด้วยคนนี้สำคัญมากสำหรับ ถ้าท่านที่กังวลว่าจะมีเหตุรุนแรงเพราะคนนี้มีความเกี่ยวข้องกับเสื้อแดงใต้ดินเสื้อแดง hardcore ซึ่ง มีคดีเรื่องการใช้ความรุนแรงอยู่ อ่ะกลับมาที่เพนกวินก่อนครับคือดูลักษณะอาการ แบบนี้แล้วครับ อ้าวม็อบจะไม่รู้จะไปทางไหนจะฝ่อจะไม่พอก็ ว่ากันไป ความรุนแรงที่เกิดขึ้นก็ต้องเฝ้าระวังกันไปแต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงตอนนี้ก็คือ กลัวเหมือนที่คุณนิพิษกลัวแหละครับท่านผู้ชม กลัวว่าเฮ้ย ไอ้นี่มันดูแล้ว จะเป็นปกติอยู่หรือเปล่าวะคิดเหมือนกันไหมครับท่านผู้ชม คือเคยเห็นแกนนำม็อบที่ไหนไหมครับไปดูที่ฮ่องกงผมก็ไปดูนะครับก็เจอสภาพเดียวกันนะโจชัวหว่อง นางสาว เอ็กเนสโจแต่ก็ไม่เห็นมาแต่งตัวบ้าๆบอๆอะไรแบบนี้นะครับแน่นอนถูกอเมริกาใช้เป็นเครื่องมือในการต่อต้านจีนแผ่นดินใหญ่สุดท้ายถูกจับเข้าคุกเข้าตารางต้องเดินขึ้นคุกเข้าคุกถูกจับถูกขังออกมาจากคุกก็ถูกฟ้องอีกคดีหนึ่งเดินพฤติกรรมอาการเดินไปในทิศทางเดียวกันตลอดแต่โจชัวหว่องก็ยังไม่ได้มีอาการเหมือนคนที่ใกล้เสียสติ หรือว่าบ้าๆบอๆเขาก็ยังเป็นคนที่ present ตัวเองว่าเป็นคนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยอะไรเป็นคนรุ่นใหม่อะไรแบบเหมือนเดิม แต่อันนี้ดูแล้วมันไปไกลนะครับไปไกลไปไกลขนาดไหนไปไกลขนาดที่ คุณนิพิษเนี่ยออกมาตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน คุณนิพิษเนี่ยออกมาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะน้องๆ ที่ไปร่วมชุมนุมเนี่ยรู้ไหม ว่าถ้ากลุ่มเพนกวินชนะแล้วมีการโหวตให้เพนกวินเป็นนายกอยู่ๆท่านนายกเพนกวินเนี่ยดันเสือกแต่งตัว บ้าๆบอๆแบบนี้เนี่ยไปรับแขกบ้านแขกเมืองแล้วบอกว่ามันเป็นเสรีภาพในด้านการแต่งกายอันนี้ชักจะ ไม่ค่อยเข้าท่าแล้วนะนี่ นิพิษบอกแบบนี้นะครับคุณนิพิษยังพูดอีกครับว่าผู้ชุมนุมนั้นเนี่ยมีความคิดอย่างไรมีความคิด จิตใจเดินตามหลัง ผู้นำอย่างเพนกวินอยู่อีกหรือเมื่อเห็นสารรูป ที่ปรากฏขึ้นณขณะนี้ ทำไมผู้ชุมนุมถึงไม่ลองคิดเองบ้างแล้วบังคับให้เพนกวินลองเดินตามตัวเองบ้างเดินตาม หลังของคน ซึ่งไปร่วมชุมนุมซึ่งผมเชื่อว่าเป็นจำนวนไม่น้อยครับที่มีความคิดความอ่านดีกว่านายพฤทธิ์ชีวรัตน์เยอะอาจจะมีการพูดหรือการแสดงออกที่ดีกว่าด้วยซ้ำเอ๊ะคุณนิพิษก็ตั้งข้อสังเกตว่าไม่ช่วยไปพูดหน่อยเหรอหรือไม่ช่วยไปแสดงอะไรแบบนี้หน่อยเหรอให้เพนกวินเขารู้หน่อยไอ้ที่สำคัญครับยิ่งกว่านั้นครับคุณนิพิษบอกว่า ผมน่ะสงสัยนี่ผมนี่คุณนิพิษนะครับไม่ใช่ผมนะครับไม่ใช่ผมเวทินนะฮะผมนิพิษนะฮะ ผมสงสัยและผมสงสัยมานานแล้วครับว่าเพนกวินเขาเป็นคนปกติเหมือนคนทั่วไปหรือเปล่า หรือเขาเป็นคนที่มีความผิดปกติทางจิต หรือเขามีความเก็บกดทางจิตอะไรบ้างหรือเปล่าแต่คุณนิพิษก็แอบสงสัยในใจเอาไว้ไม่กล้าถามใครบัดนี้เมื่อเขาเป็นบุคคลสาธารณะไปแล้วผมจึงกล้าถามผมจึงกล้าไปตรวจสอบเขาผมคิดไปไกลว่าเพนกวินแกล้งทำเป็นคนปกติผิดปกติโทษครับคนบ้า เพื่อเตรียมไว้ต่อสู้กับคดีว่าเป็นคนบ้าแล้วไม่ต้องรับโทษทางอาญาหรือเปล่า หรือแกล้งทำเป็นคนบ้าๆบอๆประเภทคุ้มดีคุ้มร้ายเพื่อที่จะได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษหรือเปล่าผมก็ไม่กล้าฟันธงละนี่คุณนิพิษพูดแบบนี้ผมก็จะเติมกับต่อให้คุณนิพิษนิดหน่อยครับผมก็สงสัยเหมือนกันครับว่าถ้าเพนกวินจะลี้ภัยอเมริกาเนี่ยเขาจะยอมให้ผู้ที่ต้องคดี112ที่มีอาการทางจิตเนี่ยเข้าเป็นผู้ลี้ภัยหรือเปล่าเพราะดูแล้วเนี่ย มันเป็นผู้ลี้ภัยที่ดูแล้วไม่เคยเจอนะครับไม่รู้หรือใครมีข้อมูลก็บอกทีว่า ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่หนีไปลี้ภัยออกไปก็เป็นคนปกติทั้งนั้น ไปทำมาหากินอาจจะมีคนเดียวก็ไอ้ชื่ออะไรนะฮะไอ้ด็อกเตอร์อะไรที่ มันหนีไปแล้วก็ไปอยู่กับในตั้งอาชีวะที่นิวซีแลนด์นะฮะแล้วก็ไปทำซกมกอ่ะ ไอ้ชื่ออะไรนะ ช่างมันเถอะคนเร็วๆอย่าไปพูดถึงนะฮะเอา ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมผมก็สงสัยเหมือน คุณนิพิษเหมือนกันแล้วไม่ค่อย <laughs> ไม่อยากถามก็ไม่รู้จะไปถามใครครับแต่ดูอาการแล้วคือเราไม่เห็นไงครับว่าเอ้ยแกนนำมันเป็นแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะก็ผ่านมามีกี่ม็อบกี่ม็อบตั้งแต่ประเทศไทยมีม็อบมากูก็เพิ่งเห็นเนี่ยม็อบนี้นี่แหละที่แกนนำออกมาแล้วดูสารรูปนะฮะ สารรูปยิ่งม็อบไปยิ่งชุมนุมกันไปยิ่งเรียกร้องกันไปยิ่งนับวันจะเข้าใกล้จุดจบจุดอวสานกันไปก็ยิ่งแสดงอาการเพี้ยนเพี้ยนทาง จิตออกมาเรื่อยๆไม่รู้ว่าเพี้ยนจริงหรือแกล้งนี่อันนี้แหละครับ ใครที่ดูเป็นตลกเป็นขำขันก็ดูกันไปแต่สิ่งที่มันชัดเจนว่าพวกนี้จริงๆแล้วไม่ได้มีความเพี้ยนเพราะ มันมีเจตนาไงครับในสิ่งที่มันทำ นั่นคือเจตนาที่จะไม่เลิกราในการที่จะ ดูหมิ่น อาฆาตมาตร้าย หมิ่นประมาท ต่อสถาบัน พระมหากษัตริย์ตรงนี้แหละครับ ที่ ทำให้เราก็ ตั้งข้อสังเกตได้ว่าเอ๊ะเราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปหรือเราจะปล่อยให้คนซึ่งดูว่าเป็นคนรุ่นใหม่แล้วมาทำบ้าบ้าบอแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการแสดงออกเพื่อที่จะต้องกร่อนเซาะทำลาย เป็นข่าวเพื่อที่จะ ทำให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เรื่อยๆอย่างนี้ต่อไปอีกหรือนี่ อันนี้เป็นคำถามที่สังคมควรจะต้องตอบนะครับไปดูกันนะครับท่านผู้ชมการขึ้นโรงขึ้นศาลการ เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาติดคุกติดตารางก็ โดนมาแล้วเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย ไม่ได้ มีเพียงแค่ครั้งสองครั้งนะครับมันกลายเป็นเรื่องที่เรียกว่าเดินขึ้นโรงพักกันจนตีนขวิดอ่ะ8 ธันวาคมไปรับทราบข้อกล่าวหาอันนี้หลังจากที่ใช้มาตรา112แล้วนะครับไอ้ก่อนหน้านี้ผมไม่พูดนะครับไอ้เรื่องของการไปผิดพรบชุมนุมฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินอะไรพวกนั้นนะครับไม่พูดเอาเฉพาะที่112นะครับไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สภ.เมืองนนท์ก็ที่ว่ามีเรื่องกันที่จะไปเอาคนไปข่มขู่ตำรวจกันนะครับ ต่อมาวันที่9ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ปอท.มาตรา112เหมือนกัน วันที่ 21 อันนี้มีทรายมีเพนกวินมีอานนท์ไปที่สน.บางเขน ตรงนี้แหละครับวันนี้น่าสนใจเพราะคนที่ไปด้วยวันนั้นนะครับมีทราย นะครับ พฤกษ์ชีวรัตน์เพนกวินมีพรหมสอนนะครับฟ้ามีพิมพ์สิริ มีอานนท์นำพามีชินวัตรจันกระจ่างไบรท์สมยศพฤกษาเกษมสุขไอ้คนสุดท้ายนี่แหละครับสำคัญ ณัฐธิดามีวังปาแหวนพยาบาลอาสา รับทราบข้อกล่าวหาคดี 112 116 ความผิดอื่นๆรวม 8 ข้อหากรณีชุมนุมปราศัยหน้ากรมทหารราบที่ 11 เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาคนอื่นผมดูชื่อแล้วก็ไม่เท่าไหร่แต่คนนี้อยากจะให้มาร์กเอาไว้นะครับณัฐธิดามีวังปลาชื่อแหวน เป็นพยาบาล อาสา ก่อนหน้านี้แหวนเป็นผู้ที่ต้องคดี ในคดี ก่อการ ความไม่สงบหรือจริงๆแล้วเป็นคดีที่รุนแรงมากนะครับนั่นคือการความพยายามจะก่อวินาศกรรมโดยการวางหรือปาระเบิดศาลอาญาและมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกับกลุ่ม ซึ่ง เป็นกลุ่ม ใช้กำลังกลุ่มที่ใช้อาวุธสงคราม ในการที่จะ ก่อความรุนแรงขึ้น หลังจากที่ ม็อบ 2553 ของนปช.นั้น ถูกสลายลงไปกลุ่มนี้เนี่ยมีอยู่2คดีที่ถูกเอามา กลายเป็นประเด็นกลายเป็น ความกันอยู่ณขณะนี้ คดีแรกก็คือคดี ระเบิดศาล อาญาซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยแหวนก็ได้ออกมาแฉพวกเดียวกันเอง นั่นคือนายใหญ่พัทยา ออกมาบอกว่านายใหญ่พัทยานั้นเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ เป็นผู้ต้องหาเหมือนกับตนเองในคดีระเบิดศาลอาญาเหมือนกัน แต่กลับกลายเป็นว่าตำรวจนั้นเนี่ย ปล่อยให้นายใหญ่พัทยาเนี่ย เดินเข้าไปปะปนร่วมชุมนุมอยู่กับกลุ่มม็อบได้ อย่างที่ทำไมไม่คิดจะจับทำไมไม่คิดจะทำอะไร ทั้งที่นายใหญ่นั้นเน่ยเป็นคนที่มีความตามที่แหวนพูดนะครับที่รุนแรงกว่าตน นั่นคือเป็นคนที่จัดหาวัตถุระเบิดเป็นคนที่จัดหาอาวุธและแหวนก็ไปตั้งประเด็นอีกครับว่านายใหญ่พัทยาคนนี้เองเนี่ย เป็นคนที่ทำงาน เป็น สายให้กับตำรวจใช่หรือไม่ ก็เป็นประเด็นครับจนทำให้นายใหญ่พัทยานะครับซึ่งเป็นหนึ่ง ในทีมการ์ดของนายสมบัตินะครับนปช.ต้องถูกอัปเปหิออกจากม็อบ ผมพูดคร่าวๆนะครับ เคยพูดมาก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งแล้ว ไม่เอามาลงรายละเอียดตรงนี้แต่ให้จับตาดูคนนี้ไว้ครับเพราะการมีกลุ่มแดง hardcore กลุ่มแดงใต้ดินไปปรากฏขึ้นในกลุ่มของม็อบ3นิ้วม็อบปลดแอกเนี่ยแน่นอนว่าความน่ากลัวเรื่องการใช้ความรุนแรงมันจะกลับมาอ่ะ นี่เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับท่านผู้ชมว่าการถูกดำเนินคดีวิ่งหัวขวิดตีนขวิดขึ้นโรงขึ้นศาลนั้นเนี่ยนะครับไม่นับนะครับจากข่าวที่ออกมาเนี่ยยังจะมีที่ขอนแก่นที่นครศรีอยุธยาที่กำลังจะ ประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางเขนเพื่อจะแจ้งความกวนนี้นะครับทั้งนายพฤกษ์ทั้งน้องรุ้งเนี่ย เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาด้วย ประเด็นตอนนี้ครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับเมื่อรับทราบข้อกล่าวหา แล้วก็ตำรวจก็ปล่อยตัวออกมา ไม่ได้มีการดำเนินการฝากขังหรือไม่ได้มีการกักนะครับขอตัวผู้ต้องหาเอาไว้ ตามระบบระเบียบของกระบวนการการสืบสวนเนี่ยซึ่งมันก็ทำได้นะครับแต่ไม่ได้ทำก็ กลายเป็นคำถามขึ้นมาเหมือนกันว่า เอ๊ะ แล้ว ทำไมเราถึงจับ และปล่อยหรือไปแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ปล่อยแล้วพวกนี้ก็กลับมาทำความผิดซ้ำอีก แล้วก็ถูกจับอีก แล้วไปจับแล้วก็ปล่อยอีกแล้วพวกนี้ก็ออกมาทำความผิดซ้ำอีก แล้วก็มีหมายจับอีกแล้วก็เรียกไปอีกแล้วก็ จับอีกแล้วก็ปล่อยออกมาอีกเอ๊ะ เราจะ อยู่กันแบบนี้จริงหรือและแต่ละครั้งมันก็จะเพิ่มดีกรีของความ นี่แหละครับที่เห็นอย่างที่ปรากฏขึ้นเนี่ย ความเรียกว่าเขาจะใช้คำว่าอะไรดี คือดูลักษณะของการออกมาเสียดสีล้อเลียนประชดประชันเนี่ยมันหนักข้อขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็แสดงความอาการของความวิปริตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆต้องพูดคำนี้นะครับต้องขอพูดตรงๆ พรุ่งนี้นะครับไม่รู้จะทำอย่างไร หรืออาจจะต้องยังไงดีครับประชาชนช่วยกันส่งเสียงไปถึงเจ้าพนักงาน หรือว่า ฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม ทางศาล ให้ ช่วยขันน็อตหรือให้ช่วยจัดการเรื่องนี้ สักหน่อยกันดีไหมครับเพราะดูแล้ว ปล่อยให้มาแต่งชุดด้วยสารรูปแบบนี้นะผมว่าให้ไปสงบปากสงบคำอยู่ในคุกในตาราง น่าจะยังดีกว่า ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ว่า พวกนี้จะเอา เรื่องนี้ไปเป็นเงื่อนไขของการชุมนุม เพราะถึงคุณไม่จับเขาก็มาทำอยู่แล้วครับ ถึงคุณไม่ขังเขาก็เอามาทำอยู่แล้วนะครับอ้าวก็ไปดูนิดหน่อยทิ้งท้ายกันไว้นะครับที่จริงๆแล้วเนี่ย คดีมาตรา112นะครับถามว่าเจ้าพนักงานเนี่ยสามารถที่จะ ควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้ได้นานขนาดไหนก็ไปดูตามกฎหมายนะครับ โทษเกิน10 ปีขึ้นไปนั้นเนี่ย เจ้า พนักงานสอบสวนสามารถยื่นขอต่อศาลนะครับให้พิจารณา ฝากขังได้นะครับ ครั้งละไม่เกิน12วันรวมไม่เกิน84วัน คือง่ายๆคือไปยื่นขอฝากขังได้เนี่ยเพื่อดำเนินการสืบสวนการหาหลักฐานการทำนู่นทำนี่ในทางรูปคดีนะครับได้7ครั้งตรงนี้แหละครับ7ครั้งนะครับ84วันคดีมาตรา112 84วันถ้าพวกนี้ไป สงบปากสงบคำอยู่ในคุก ก็แน่นอนครับแรงกระเพื่อม มันก็คงจะมีแหละครับจากเมืองนอกเมืองนาอะไรก็ว่ากันไปทำงานกันให้เป็นระบบ แต่แน่นอนว่าการออกมาป่วน การออกมาแสดงความดูสารรูปแล้วก็ต้องบอกว่าความวิปริตนะ มันก็ ทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าทุเลาเบาบางลงตอนนี้ไม่แน่นะครับพวกนี้มีโควิดมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่กลัวโควิดก็ได้แล้วมันก็อาจจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิดไม่รู้ว่าจะไปซ้ำเติมกรณีของแพกุ้งแพปลาที่สมุทรสาครขึ้นมาอีกด้วยหรือไม่เพราะพวกนี้แน่นอนไม่กลัวกฎหมายอยู่แล้ว ตรงนี้แหละครับฝากกันไว้นิดหนึ่งและก็สุดท้ายอย่าลืมนะครับใครที่ ผมพูดไว้ในต้นไปกระซิบบอกคุณกรีนเดวิดนิดหนึ่งเฮ้ย มึงมาดูหน่อยดิ คนที่มึงเรียกไปกินชีสเค้กด้วยนะตอนนี้มันอาการหนักขนาดนี้แล้วจะเอายังไงกับมันดี ช่วยไปกระซิบบอกเขาหน่อยครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย